ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้ามีชื่อตอนว่าบทส่งท้าย เวลาได้ผ่านล่วงเลยไปแล้วหนึ่งปีตั้งแต่ที่ริมุรุได้ต่อสู้กับโยกิและสิ่งหลายอย่างมันก็ได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นใช่เรื่องทั้งหมดมันได้เกิดขึ้นและมันก็ยาวมากที่จะจำทุกอย่างเอาไว้ได้ความพ่ายแพ้ของเวลด้าด้วยน้ำมือของริมุรุมันได้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกร่างของริมุรุมันได้ถูกฉายไปทั่วบนท้องฟ้าแต่ละประเทศด้วย Optical Magic เวทมนต์ฉายแสงซึ่งมันเป็นฟังก์ชันของเวทมนต์สังเกตการณ์จากนั้นวิกฤตของโลกจึงได้ประกาศผ่านพ้นไปได้ในนามของริมุรุโลกก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติยินดีและความโกลาหลที่ไม่เคยมีมาก่อนและมันค่อยๆได้สงบลงจำเป็นต้องพูดคนที่ช่วยในเรื่องนั้นก็คือพลเมืองของเทมเพสอย่างไรก็ตามในที่สุดโลกมันก็ได้ฟื้นคืนสู่ความสงบสุขในอดีต หลังจากที่ริมุรุเอาชนะโยกิได้แล้วเขาจึงได้ปล่อยเวดาร่าออกมาเป็นอิสระอีกครั้ง ข้าหลับสบายมากในที่สุดก็ถึงตาของข้าออกโรงแล้วใช่ไหม หลังจากที่เวดาร่าปรากฏตัวเขาก็ได้พูดเช่นนั้นออกมาแม้ว่าเขาจะถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่ภายในโลกแห่งจินตนาการแต่มันก็อาจจะกล่าวได้ว่าคำพูดของเวดาร่านั้นมันก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าเขาอ่านสถานการณ์ไม่ออกจริงๆราคาที่จะต้องจ่ายสำหรับความโง่เขานั้นมันก็สูงมากเกินไป มันช่วยไม่ได้ที่เวดาร่าจะถูกจับโดยพี่สาวทั้งสองคนของเขาและถูกลงโทษอย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตาม พี่สาวทั้งสองคนของเขาเวลซาร์และเวลกินความสนใจของพี่สาวทั้งสองคนของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วพวกเธอได้หันความสนใจไปที่เวลไกอา มังกรที่แท้จริงตนใหม่ของโลกใบนี้และกำลังอยู่บนไหล่ของมิลิมก็อาจจะกล่าวได้ว่าเวดาร่าก็ได้รอดพ้นจากความตายมาได้เพราะสิ่งนั้นแต่เนื่องจากเขาได้ถูกพี่สาวทั้งสองคนของเขาทอดทิ้งเพราะเหตุนั้นเวดาร่าเขาจึงได้รับในสิ่งที่เขาสมควรได้รับโดยสิ้นเชิงและเวดาร่าก็ได้บ่นออกมาว่าเออไกอานั่น พอเห็นหน้าตาของเวดาร่าริมารุก็คิดในใจว่าซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องเชียร์เวดาร่าที่อิจฉาน้องชายคนเล็กของเขาแค่ระหว่างตัวนายกับฉันมันก็ลำบากมากแล้วเออเท่าที่พูดมาเวดาร่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมความสัมพันธ์ของพวกเรากับเขาที่สร้างความน่ารำคาญไปทั่วทุกหนทุกแห่งและตัวฉันเองก็มีหน้าที่รับมือกับมันยังไงก็คงต้องดำเนินต่อไป จากนี้ต่อไปและฉันก็คิดว่านั่นมันทำให้ฉันมีความสุขแต่นั่นมันก็เป็นความลับจากเวดาร่า ถ้าถามว่าทำไมมันก็เห็นได้ชัดว่าเขาก็จะอวดดีถ้าฉันพูดจบเช่นเดียวกันกับที่ความสัมพันธ์ของพวกเราก็จะไม่มีวันได้เปลี่ยนแปลงจากนี้ไป ถ้าพูดถึงพี่สาวของเวโรล่า เวลกินก็ได้ออกเดินทางในทันที เธออาจจะออกไปค้นหาการกลับชาติมาเกิดของลูราล่า และก่อนที่เธอจะเดินทางเธอก็ได้พูดว่าริมารุนายมีเบาะแสหรือว่าอะไรเกี่ยวกับมันไหม เพราะฉะนั้นริมารุก็ตอบว่าอะไม่นะ ฉันไม่รู้อะไรเลย เธอได้ถามริมารุก่อนที่เธอจะจากไปในทันใด แต่ริมารุก็ได้ปัดทิ้งอย่างงดงามริมารุเขาก็ไม่ได้พูดตะกุตะกะเลยสักนิดเพราะรูปร่างหน้าตาของเวลกินในตอนที่เธอได้ทรมานเวโรล่านั้นมันน่ากลัวมาก หรือว่าอะไรก็ตามริมารุก็ได้รู้สึกประหม่าเพียงเล็กน้อย เพราะใบหน้าอันทรงพลังของเวลกินของหญิงสาวผู้สวยงาม มันได้เข้ามาใกล้ริมารุมากเกินไป ไม่ มันก็จะเป็นเรื่องจริง แต่อันที่จริงริมารุก็มีคนที่เขาสงสัยอยู่อยู่ในใจอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ริมารุเขาก็เชื่อว่าถ้าเขาบอกชื่อเวลกินไปตอนนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นการยอมจำนนต่อเวลกิน นอกจากนี้ริมารุก็ได้รู้สึกแย่กับเขาที่จะขายเพื่อนออกไป ในที่สุดเขาก็ได้สงบลงได้ริมารุเขาก็เลยคิดว่ามันก็โอเคสำหรับพวกเขา ที่จะสนุกกับช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาให้นานยิ่งขึ้นอีกสักนิด แต่เนื่องจากการพิจารณาของริมารุแล้วก็ดูเหมือนว่าเวลกิน จะค้นพบลูราล่าได้รวดเร็วกว่าที่เขาคิด และจากที่ริมารุได้อธิษฐานให้เขาได้โชคดีในขณะที่ริมารุคิดว่าเสียใจด้วยนะมาซายุคิ และจากนั้นเรื่องราวของผู้กล้าที่ถือดาบที่พูดได้ กับมังกรและปีศาจจึงได้เปิดม่านขึ้น แต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวฉันริมารุเขาได้ปัดทิ้งไปเนื่องจากมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขา และเวลซาร์เองก็ได้เดินทางไปพร้อมกับกีไปยังทวีปทางเหนือพร้อมกับกีเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสร้างสวรรค์ของปีศาจขึ้นมาในดินแดนที่หนาวเหน็บที่สุด ซึ่งผู้คนไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ปราสาทของพวกเขามาได้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ แต่ว่าเวลซาร์ก็ได้กล่าวว่าพวกเขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยความสามารถของกี จากประสบการณ์ในการต่อสู้ชี้ขาดครั้งสุดท้าย ดูเหมือนว่ากีจะได้รับทักษะขั้นสูงสุดที่เป็นฐานะของเทพเจ้าแห่งขุมนรก ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นทักษะขั้นสูงสุดลอร์ดลูซิเฟอร์ผู้ภาคภูมิ ทักษะนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะหลอมรวม รูปลักษณะของการสร้างสรรค์ทั้งหมด ของไกอาด้วยและกลายเป็นทักษะที่มีอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่ากีจะพยายามพัฒนาทักษะในขณะที่พยายามที่จะประมวลผลพลังงาน การอาละวาดของลูราล่า ดูเหมือนว่ากีเขาจะไม่ค่อยพอใจกับการต่อสู้ในครั้งสุดท้าย เพราะว่าเขาไม่ได้สามารถใช้ทักษะนี้ได้ เนื่องจากการปรากฏตัวของริมโมรุในช่วงเวลาที่เหมาะสม เขาไม่ได้พยายามที่จะซ่อนความไม่พอใจ ดังนั้นตัวริมุจึงได้ถามเขาโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และกีก็ตอบว่าข้าไม่ได้วางแผนที่จะต่อสู้กับเจ้า หลักการของข้าก็คืออย่าเริ่มการต่อสู้ที่ข้าไม่สามารถเอาชนะได้ และนั่นก็คือคำพูดของกีในตอนนั้นริมุรุก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขาหรือไม่ แต่เนื่องจากริมุรุก็ไม่อยากที่จะทะเลาะกับกีริมุรุจึงได้หวังเอาไว้อย่างนั้น อย่างน้อยริมุรุก็รู้สึกว่าสิ่งที่บ่งชี้ว่าถ้ากีจริงจังเขาก็อาจจะสามารถต่อสู้กับยูกิอย่างเท่าเทียมกันได้มากกว่านั้น แต่ริมุรุเขาก็คิดว่าเขาจะไม่แพ้ให้กับกีด้วยสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ แต่เขาก็ไม่อยากที่จะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าความภาคภูมิใจเช่นนี้ เนื่องจากไม่มีเหตุผลที่จะให้ต่อสู้กัน ดังนั้นมันก็คงจะดีกว่า ถ้าเราจะเข้ากันได้ กีเองก็ยังคลั่งไคล้การต่อสู้อยู่บ้าง ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเขาจะไม่ท้าประลองกับฉันโดยไม่จำเป็น แม้จะพูดอย่างนั้นก็ตาม แต่หลังจากนั้นฉันก็ได้ต่อสู้อยู่กับกีอยู่หลายครั้ง แต่เดี๋ยวเขาค่อยว่ากันอีกที ส่วนปราสาทสวรรค์ได้ถูกตัดสินใจให้เป็นอาณาเขตของเมลิม ด้วยรูปลักษณะการสร้างสรรค์ทั้งหมดของไกอา ปราสาทสวรรค์และประตูสวรรค์ที่เคยแตกพังทลายไปในการต่อสู้ของพวกริมุรุมาได้รับการฟื้นฟู พลเมืองจากดินแดนของอดีตจอมมารที่เมลิมได้ปกครองก็กำลังอพยพไปยังดินแดนแห่งนั้นทีละคน ฮาปี้ที่นำโดยเฟ และมนุษย์สัตว์ที่นำโดยคาเลออน นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น ไม่เพียงแค่นั้น และก็ยังมีพวกปีศาจสวรรค์ที่ติดตามดีโน่อยู่ด้วย เกี่ยวกับอสูรสวรรค์มันจริงไหมที่ฉันจะพูดว่า พวกเขาก็เป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากทูตสวรรค์ที่มาจุติและเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกเลยว่ากันว่าฮาปี้และเผ่าเทนงูนั้นก็มาจากต้นกำเนิดของทูตสวรรค์ที่ตกลงมาสู่สถานะของปีศาจ ดังนั้นจึงไม่สามารถถือว่าเป็นกฎข้อเดียวกันได้ แม้ว่าเผ่าพันธุ์ของดีโน่มันจะเรียกว่าฟอนเล่นในขณะที่เขาได้ล่วงหล่นเมื่อเขาเป็นเทวทูต เนื่องจากทูตสวรรค์ในความหมายที่แท้จริงมันก็ไม่มีร่างกาย พวกเขาจึงทำได้แต่เพียงแค่อยู่ในสวรรค์เท่านั้น ดังนั้นกองกำลังหลักของเมลิมจึงประกอบไปด้วยเผ่าพันธุ์ปีศาจสวรรค์ ฮาปี้ และเหล่ามนุษย์สัตว์ และได้มีการตัดสินใจว่าจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับสวรรค์ เนื่องจากมันมีความสัมพันธ์กับสหพันธ์จูล่าเทมเพส ดังนั้นจึงจัดให้มีการทดสอบการจำลองสำหรับเทคโนโลยีใหม่ที่นั่น เห็นได้ชัดว่าการพัฒนาวิทยาศาสตร์ที่นั่นมันก็แตกต่างจากโลกเดิมของริมารุ เนื่องจากมันก็มีแกนเวทมนต์จำนวนมหาศาลในโลกนี้ ซึ่งมันก็สามารถแปลงเป็นพลังงานโดยตรง การวิจัยและการพัฒนาก็ยังคงดำเนินต่อไปภายในเขาวงกตตามปกติ แต่สวรรค์ก็จะเป็นที่แรกที่ใช้เทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นเทคโนโลยีจะสมบูรณ์แบบตามข้อมูลที่ได้รับ และวางแผนการที่จะใช้ในเทมเพลตโดยธรรมชาติแล้วสิ่งต่างๆที่ใช้เทคโนโลยีทางกายภาพและเทคโนโลยีทางเวทมนต์มันก็จะส่งกลับไปที่ราชอาณาจักรคนแคะและราชอาณาจักรมนตาซาเลออนเรียงตามลำดับด้วยวิธีนี้ในขณะที่รักษาเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศเอาไว้ พวกริมรุก็จะเผยแผ่เทคโนโลยีเก่าไปยังประเทศตะวันตก ไม่ต้องบอกว่าค่าธรรมเนียมของเทคนิคที่สูงลิ่วมันจะเข้ากระเป๋าของริมารุ เมื่อพูดถึงมิริมเธอก็เป็นเหมือนเดิม เธอได้หนีเฟย์ออกมาเที่ยวเล่นที่บ้านของริมุรุอยู่บ่อยๆ เนื่องจากตัวริมุรุเองก็แอบเล่นกับเธอด้วย และดีโน่เองจอมเกียจคร้านเองก็ได้แอบอ้างว่าเขามาเป็นผู้คุ้มกันของมิริม แต่ริมุรุเขาก็ไม่ได้สงสัยเลยว่าเขาตั้งใจที่จะหย่อนยานและกินขนมอยู่เฉยๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเฟย์ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ การละเล่นของพวกริมุรุมันก็ได้จบลง ทั้งใบหน้าของมิริมและดีโน่มันก็ได้ซีดเผือดราวกับว่าพวกเขาได้เข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับตัวริมุรุแล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งเจ้านายและคนใช้ก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำงาน แต่สวรรค์จะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอตราบใดที่เฟย์กำลังกังวลอยู่ที่นั่น ระบบของสวรรค์จะจัดการด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง การพูดเกี่ยวกับเมลิมมันก็ทำให้ริมุรุจำบางสิ่งบางอย่างได้ว่ามันมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่าง เมื่อเร็วๆนี้ก็ดูเหมือนว่า ชิออนชูนะและเมลิมก็กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในขณะที่ริมุรุไม่อยู่ ชูนะเองก็ได้รายงานให้กับริมุรุได้ทราบโดยประมาณว่า พวกเธอก็อยู่ในช่วงสงครามศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับใครสักคนที่จะเป็นภรรยาตามกฎหมายของริมุรุ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่านี่มันคือนรกอะไรริมุรุก็ได้รู้สึกทึ่งกับสิ่งนี้ มันก็ทำให้ริมุรุปวดหัวอยู่เช่นกัน อย่างแรกเลยริมุรุก็ไม่มีไอ้ลูกชาย แต่การแต่งงานมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าตัวริมุรุไม่มีอายุไข ริมุรุเขาก็จะพูดยังไงดี แต่เขาก็มีลางสังหรณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และโคเอเองโคเอก็ได้รู้สึกผูกพันกับริมุรุและพูดว่า อาจารย์น่ะเป็นของหนูคนเดียวนะ อาจารย์ ดังนั้นริมุรุจึงได้คิดว่าคุโรเอะเองก็น่ารักจริงๆ ในตอนนั้นมิริมก็พูดว่า มันไม่ยุติธรรม ฉันก็เป็นเพื่อนซี้ของริมุรุฉันก็เลยเป็นอันดับหนึ่ง พอได้ฟังคำพูดของแม่ริมชิออนก็ได้พูดว่า ก็แค่หลอกตัวเองด้วยเรื่องนั้น ถ้าจะพูดแบบนั้นแล้วก็ก็แสดงว่าข้าก็เป็นเลขานุการอันดับหนึ่งของท่านริมุรุ ระหว่างที่เมริมและชิออนถกเถียงกันอยู่นั้นชูนะก็ได้พูดว่า คุโรเอะจังดูเหมือนว่าเธอจะเป็นนักวางกลยุทธ์ที่ดีกว่าที่ฉันได้คาดเอาไว้ และเธอก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ฉันจะควรระวังมากที่สุดไม่ใช่สัตว์ร้ายที่ใช้แต่กำลังอย่างท่านเมริมและชิออน ทั้งสามคนก็ได้รีบวิ่งเข้ามาหาริโมรุในขณะที่ริโมรุกำลังผ่อนคลายและดื่มชาอยู่กับคุโรเอะจากนั้นเวลาที่มีเสียงดังมันจึงได้เริ่มต้นขึ้นตามปกติ เนื่องจากเรื่องนี้มันค่อยๆได้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วริโมรุเขาก็เลยคิดว่าอาจจะหาวิธีการแก้ไขในไม่ช้านี้ นอกจากนี้ เมื่อริโมรุได้ตอบรับภรรยาที่ชอบธรรมตามกฎหมายแล้วริโมรุเขาก็รู้สึกว่าจะต้องมีคนเริ่มเสนอตัวเป็นนางสนมใช่ไหม ไม่หยุดคิดเรื่องนี้มันจะดีกว่า และมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเกินไปสำหรับตัวฉันระหว่างที่ริโมรุสับสนอยู่นั้นเชลก็ได้พูดว่า
หึหึ คู่หูของมาสเตอร์ ภรรยาทางกฎหมาย คือฉัน
ริมูรุเขาก็คิดว่าเขาได้ยินอะไรบางอย่าง แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาควรจะหยุดคิดลึกเกินไป ตามปกติแล้วริมูรุก็ได้ตัดสินใจที่จะเลื่อนปัญหาออกไปในทันที เหล่าอสูรที่อยู่ในเทมเพลก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเช่นกัน หลังจากที่ผู้บริหาร ที่นำโดยเบนิมารุและฮอบกอบลินที่อยู่ภายใต้การนำของริกุโรโดได้รับคำชมสำหรับการกระทำของพวกเขา พวกริมูรุก็ได้เริ่มการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ เมืองนี้มันก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในพริบตา โดยวิศวกรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเกลโด การสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ซึ่งมันได้ล้อมรอบเขาวงกตนั้นมันก็ได้เสร็จสิ้นอย่างง่ายดายโดยมีลามาริเป็นผู้นำ นักผจญภัยก็ยังคงให้ความร่วมมือและทหารรับจ้างของจักรวรรดิต่างๆก็ได้ระดมกำลังเพื่อมาไปชิดเขาวงกตแล้วเงินเดือนของพวกเขาล่ะ สิ่งนั้นไม่ใช่ความกังวลของริมารุโยมาเองก็ได้เข้ามากอดขาของริมารุและพูดว่าท่านริมารุด้วยเสียงอันร้องไห้แต่ริมารุก็ได้ให้กำลังใจกับเขาอย่างอบอุ่นด้วยการพูดว่า ทำให้ดีที่สุดทำได้นะ ถึงริมารุจะพูดอย่างนั้นเขาก็คิดในใจว่าโยไมก็คงจะไม่เป็นอะไร และดูเหมือนว่าริโกโดก็กำลังปลอบใจโยไมด้วยการตบไหล่อยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพวกเขาเข้ากันได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณการทำงานหนักของพวกเขา เทมเพสจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ในฐานะเมืองแห่งอนาคตที่เหนือชั้นกว่าใครๆริมูรุก็ได้คิดไอเดียขึ้นมาใหม่โดยปราศจากความยับยั้งชั่งใจ และตัวของเกลโดเองก็ทำให้มันเป็นจริง สิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่อยู่ภายใต้การวิจัยของพวกเขามันได้ถูกนำไปใช้จริงและนำไปใช้อย่างอิสระบางคนก็ได้ถูกรับมาเลี้ยงโดยไม่ได้รอการพิจารณาคดีในสวรรค์ด้วยซ้ำการเปลี่ยนแปลงอันล้ำยุคมันได้เสร็จสิ้นลงอย่างงดงามในขณะที่ ทิ้งพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเขตออนเซ็นเอาไว้ พูดตามตรงริมูรุก็สงสัยว่าพวกเขาก็คงจะไม่ได้จงใจที่จะล้างพื้นที่เหนือพื้นดิน อุปสรรคการป้องกันหลายอันมาได้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นจริงโดยวงแหวนเวทมนต์ขนาดใหญ่ ช่องทางการจำหน่ายภายในเมืองที่เชื่อมต่อกันโดยเวทมนต์โอนย้าย เนื่องจากวงแหวนเวทมนต์ของฐานสเฟอร์ที่ถูกติดตั้งในแต่ละพื้นที่ การเดินทางภายในเมืองจึงได้ราบรื่น ตึกราฟ้าที่อัดแน่นที่อยู่รอบใจกลางของเมืองหลวงถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้แสงแดดได้สอดส่องถึงพื้นล่าง ในบริเวณใกล้เคียงก็มีพื้นที่อยู่อาศัยของของเหล่าประชาชนที่กลมกลืนกันอยู่และกระจัดกระจายตัวเป็นวงกลมและกลมกลืนเข้ากันกับป่า และมันก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ของเมืองที่ยอดเยี่ยมที่มีพื้นที่ที่ผ่อนคลาย เนื่องจากเวทมนต์กลมกลืนกับวิทยาศาสตร์มันจึงเป็นไปได้ที่จะบรรลุเทคโนโลยีที่จะสะดวกสบายซึ่งล้ำหน้ากว่าเวลาของโลกหลายศตวรรษ และการทำงานเพื่อการแลกเปลี่ยนกับประเทศอื่นๆนั้นมันก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน การติดตั้ง การติดตั้งเวทมนต์โอนย้ายมันก็เป็น การติดตั้งประตูทางเข้ามันก็เป็นสิ่งที่เร่งด่วน แต่จำนวนที่ต้องสร้างเครือข่ายรถไฟเพื่อได้ใช้ร่วมกันกับประตูนั้น ตอนนี้พวกริวรุจึงได้ตัดสินใจที่ปรับใช้รถไฟที่จะขับเคลื่อนด้วยพลังเวทมนต์ให้เป็นเครือข่ายการขนส่งในอนาคตแต่ละเมือง ด้วยการผสมผสานเทคนิคเวทมนต์อันปราณีตต่างๆ มันก็ทำให้รถไฟมนตราก็สามารถทำงานได้ด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนใดๆ ต่อบริเวณโดยรอบ การวางรถไฟนั้นก็ยังคงดำเนินการต่อไปด้วยทหารของจักรวรรดิจากประเทศตะวันตก อาณาจักรคนแคระและราชวงศ์มนตราซาเลออน ไปจนถึงดินแดนของอดีตจอมมาร เครือข่ายการขนส่งของแต่ละประเทศต่างๆ โดยรอบของเทมเพสนั้นก็ได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นกัน ระหว่างอาณาจักรคนแคระกับจักรวรรดิมันก็มีการตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างและตั้งค่ารางรถไฟโดยคนแคระ อย่างไรก็ตามดินแดนของอดีตจอมมารก็ยังคงไม่ได้ถูกแตะต้อง หลังจากที่กลุ่มของเมลิมได้จากไปแล้ว ดินแดนมันก็เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และมีทรัพยากรมากมาย เกี่ยวกับการจัดการในอนาคตริมุรุก็คิดว่าเขาจะต้องตัดสินใจหลังจากที่ได้ปรึกษากับผู้ปกครองของแต่ละประเทศแล้ว การพัฒนาเหล่านี้มันจะประสบความสำเร็จมากกว่า สิบ ปีในฐานะโครงการระดับประเทศ มันไม่มีใครต่อต้านมัน เพียงแค่เสนอโครงการในนามของริโมรุทุกประเทศมันก็เต็มใจให้ความร่วมมือ ตามที่คาดเอาไว้ ฉายาของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยโลกเอาไว้ก็ไม่ได้มีไว้สำหรับการแสดงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอเทคโนโลยีใหม่มาใช้ ซึ่งมันมีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้ว่างงานจำนวนมากปรากฏตัวขึ้น มันไม่มีเหตุผลใดที่จะเรียกว่ามันไม่ดีเพราะว่ามันจะทำให้คนเหล่านั้นมีงานใหม่ทำ แต่สำหรับผู้คนที่ล่วงรู้ถึงอนาคตอาจจะตระหนักได้ว่าการขยายเครือข่ายการขนส่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้ให้อะไร นอกจากคุณประโยชน์สำหรับพวกเขา ในอนาคตมันก็อาจจะมีคนที่มีข้อมูลเป็นไพ่ตายทั้งหมด ริมุรุก็ตัดสินใจที่จะไม่ลังรอ และสิ่งกีดขวางใดๆก็ตามก็ได้หายไปเช่นกัน จากนั้นด้วยความเร็วในการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับมาจากเหล่าอสูรในอาณาจักรเทมเพก็จะกลายเป็นสินค้าที่นำหน้าประเทศอื่นๆอย่างแน่นอน และการทำสงครามทางเศรษฐกิจนั้นมันก็ยากจน ริมุรุคิดว่าสงครามที่ตรงไปตรงมานั้น มันก็ดูเรียบง่ายและน่าขานเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลและความพยายามของพลเมืองที่เป็นสิ่งสนับสนุนประเทศ ถ้าแต่ละคนไม่ทำหน้าที่ของตนเอง ระดับของมาตรฐานของการครองชีพของประเทศนั้นมันก็จะยังต่ำ และความเหลื่อมล้ำมันก็ยังจะกว้างขึ้นไปอีกอย่างมาก และนั่นก็คือสิ่งที่แสดงให้เห็นจากอนาคตของชิเอลซัง จะพูดอย่างไรมันก็สามารถตีความได้ว่ากำลังจะพยายามที่จะปกครองโลกอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ไม่ ตัวริมุรุก็อาจจะแค่คิดมากเกินไปเอง แม้ว่าตัวริมุรุจะบอกว่าเขาจะไม่ลังรอ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เช่น ฉันต้องการจะครอบครองโลก หรือว่าอะไรทำนองนั้น มันก็คงจะดีกว่าถ้าทุกคนได้ทำงานของตนเองอย่างหนัก และทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า